สวัสดีครับพี่น้องครับ สวัสดีครับ วันนี้พบกับรายการ All About Your Money อีกเช่นเคยครับ รายการที่จะมาช่วยพี่น้องทุกคนในการที่จะวางแผนการเงิน แล้วก็มีอิสรภาพทางการเงิน แล้วก็ช่วยพี่น้องทุกคนในการที่จะจัดสรรเงินให้อย่างมีประสิทธิภาพ อ่า โอเคครับ วันนี้เป็น อี พี ที่ ห้า แล้วครับผมที่เราจะมาพูดคุยกันในเรื่องของการเงิน และ อี พี นี้เป็น อี พี ที่ต่อจาก ตอนนี้เป็นตอนที่ต่อจาก อ่า ตอนที่แล้วครับ ก็คือตอนนี้มีชื่อตอนว่าวิธีเปลี่ยนเงินหลักพันให้เป็นเงินหลักล้านด้วยวิธีการวางแผนการเงินครับ จาก เอ่อ ครั้งที่แล้วครับที่เราได้คุยกันว่า เฮ้ย เอ่อ เราจะวางแผนการเงินยังไงดี เฮ้ย ตอนเกษียณเนี่ย เราจะเกษียณแล้วเราจะต้องใช้เงินเท่าไหร่ เราจะต้องมีเงินเท่าไหร่อะไรยังไง เราได้ตัวเลขมาแล้วคร่าวๆ และเดี๋ยวผมจะเอาตัวเลขเนี้ย เอ่อ ตัวเลขเนี้ย เอ่อ ที่ผม ที่เราทำกันเมื่อวีคที่แล้วเนี่ย มาใช้ในวีคนี้ด้วย อ่า โอเค พี่น้องคนไหนนะครับ ที่วีคที่แล้วกลับไปทำบ้าง มี มีบ้างไหมครับ ยกมือหน่อยครับ อ่า ถ้ามีนะครับ สุดยอดมากเลยครับ ก็คือว่าถ้าสมมุติว่าเราได้วางแผนแล้ว อ่า ว่าเราจะต้องเกษียณแล้วเราใช้เงินเท่าไหร่ แล้วเราจะต้องเก็บออมเท่าไหร่เนี่ย วันนี้ก็จะง่ายขึ้นกว่าเดิม อ่า โอเค เดี๋ยวผมจะเข้าสไลด์นิดนึงครับ อ่า โอเค ก็วันนี้ครับที่เราจะมาพูดคุยกัน ก็คือวิธีเปลี่ยนเงินหลักพันให้เป็นเงินหลักล้านด้วยวิธีการวางแผนการเงิน อ่า <coughs> เรารู้แล้วว่าทำไมเราถึงต้อง ต้อง ต้องมีแผนการเงินหลังจาก หลังจากที่ หลังจากที่เราเกษียณเนี่ย เราจะต้องมีแผนการเงิน เพื่อที่เราจะใช้ชีวิตได้เหมือนเดิม หมายความว่ามีรายได้เข้ามาเหมือนเดิม มีรายได้เข้ามาอย่างเสถียรมากขึ้น แต่ทีเนี้ยด้วยความที่ว่าอายุของเราณปัจจุบันเนี้ยกับอีก ยี่สิบสามสิบ ปีข้างหน้ามันจะต้องมีเงินเฟ้อ เราจึงต้องวางแผนเพื่อที่จะชนะเงินเฟ้อด้วย อืม ถ้าเราไปฝากธนาคารอย่างเดียวอ่ะ ต้องบอกได้เลยว่าเงินเราจะค่อยๆลดลงถดถอยลงเรื่อยๆ แล้วก็เนี่ยธนาคารแห่งประเทศไทยเพิ่งจะออกมาบอกว่าลดดอกเบี้ย เห็นไหมครับ การที่เรา เอ่อ มีช่องทางในการที่จะ จะเอาเงินไปวางไว้เนี่ยก็จะดีกว่ากว่าการที่เรามีอยู่แค่ช่องทางเดียวก็คือการฝากเงิน ซึ่งการฝากเงินโดยส่วนตัวแล้วผมมองว่าการฝากเงินเนี่ยดีไม่ใช่ไม่ดี แต่ว่ามันก็จะมีวัตถุประสงค์ของมันในการที่จะเอาเงินไปไปไว้ในแบงก์อ่าอาจจะเป็นไว้สำหรับเงินฉุกเฉินอะไรก็ว่าไป แต่ว่าสำหรับแผนเกษียณเนี่ยจะต้องเป็นสินค้าอื่น เป็นสินเอาไปวางในสินทรัพย์อื่นที่ที่มันให้ผลตอบแทนมากกว่าและชนะเงินเฟ้ออ่าโอเค ก็คือว่าอ่าเพื่อที่มีรายได้ตามต้องการเพื่อที่ดูแลตัวเองได้ในตอนเกษียณอ่าเราจะต้องใช้เงินเท่าไหร่นี้เรารู้ไปแล้ว หลังเกษียณเราจะต้องออมก่อนใช้เราก็รู้ไปแล้วอ่าอาจจะออมสัก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เดี๋ยววันนี้ผมจะใช้เอ่อเลข ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เนี้ยสำหรับว่าเราจะมาคำนวณกันอ่าอันนี้แผนเกษียณสำหรับอ่าอันนี้อันนี้ขอสำหรับตัวผมนะ ที่ผมยกตัวอย่างครั้งที่แล้วว่าเฮ้ยอายุสามสิบปีเอามาทวนนิดนึงดีกว่าเรามีอายุสามสิบปีเราอยากเกษียณหกสิบเอ่อใช้เงินไปถึงเก้าสิบมีระยะเวลาในการเก็บเงินสามสิบปีมีระยะเวลาในการใช้เงินสามสิบปีทีนี้เงินที่จะต้องเตรียมก่อนเกษียณเนี่ยเอ่อประมาณยี่สิบหกล้านบาทยี่สิบหกล้านสองแสน something นิดหน่อยฉะนั้นเอ่อเงินที่เราอยากใช้ต่อเดือนเนี่ยตอนนี้คือ สามหมื่น ใช่ไหมครับณปัจจุบันตอนนี้ สามหมื่น ตกปีละก็ประมาณ สามแสนหกหมื่น แต่ในอีกสามสิบปีข้างหน้าเงิน สามหมื่น ของผมเนี่ยที่จะใช้ต่อเดือนเนี่ยเอ่อถ้าคิดเป็นต่อปี สามแสนหกหมื่น เนี่ยมันจะอยู่ที่ แปดแสนเจ็ดหมื่นสามพัน อยู่ที่ประมาณ แปดแสนเจ็ดหมื่นสามพัน คิดอัตราเงินเฟ้อคือ สามเปอร์เซ็นต์ นะครับต้อง แปดแสน แล้วทีเนี้ย แปดแสน นี้มาไงมันคือการที่มันคือการที่เราเอ่อคำนวณจากเงินเฟ้อเนี่ยแหละครับแล้วก็แล้วก็ถ้าตีเป็นต่อเดือนก็จะอยู่ที่ราวๆเอ่อ เจ็ดหมื่น เจ็ดหมื่น กว่าบาทนะ เจ็ดหมื่น กว่าบาท แปด เจ็ดหมื่นห้าพัน ประมาณอ่าประมาณ เจ็ดหมื่น อ่ะ เจ็ดหมื่น กว่าบาทแล้วกัน เจ็ดหมื่น นิดๆนะครับซึ่งซึ่งทีเนี้ยเอ่อเราจะทำยังไงให้เรามีเงินเข้ามา passive เจ็ดหมื่น กว่าบาทตอนที่เราเกษียณฉะนั้นเราก็ต้องมาคำนวณกันว่าเอ่อเงินตั้งต้นของเราตอนนี้มีอยู่เท่าไหร่อ่าแต่วันนี้เราจะยังไม่พูดถึงเงินตั้งต้นเดี๋ยวเดี๋ยวจะพูด อี พี ต่อไปแต่ตอนนี้เราจะเริ่มจากคนที่ไม่เคยออมเลยยังไม่เคยออมเลยแล้วกำลังจะเริ่มออมควรจะออมเท่าไหร่อ่าถ้าสมมุติอ่าถ้าสมมุตินะผมตอนนี้ถ้าสมมุติว่าตอนนี้ผมเงินเดือน สามหมื่น ผมจะออมที่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของเงินเดือนสมมุติ หก หกพัน เนี่ยเดี๋ยวเรามาดูกันครับว่า ว่าเดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าไอ้ หกพัน เนี้ย เอ่อ ในอีก สามสิบ ปีข้างหน้าเนี่ย ถ้าผมออมอย่างเงี้ยไปเรื่อยๆอ่ะ มันจะได้เท่าไหร่ แต่ว่าเรามาดูกันก่อนครับว่า เอ่อ สินทรัพย์ที่จะเอาไปกระจายการลงทุนเนี่ย ควรจะเป็นสินทรัพย์อะไรบ้างที่สำหรับเฉพาะนะครับ สำหรับการเกษียณอย่างเดียว คือการเกษียณเนี่ย การเกษียณเนี่ย ความหมายของการเกษียณคือตอนเกษียณเราต้องมีเงินแน่ๆ ถูกไหมครับ มันจะต้องมีเงินเข้ามาทุกเดือนทุกปีแน่ๆ ฉะนั้นเนี่ย เอ่อ การเกษียณเนี่ยจะต้องเป็นสินทรัพย์อะไรก็ตามที่ ที่ เอ่อ ความเสี่ยงไม่ได้สูงมาก ความเสี่ยงไม่ได้สูงมากและมีสภาพคล่อง อ่า ผมจะยกตัวอย่าง อันนี้เป็นตัวอย่างที่ผมยกขึ้นมาแล้วเป็นตัวอย่างที่เวลาวางแผนการเงินโดยหลักการก็จะใช้ประมาณนี้ ก็คืออย่างแรกก็คือจะแบ่งออกเป็นสินทรัพย์ที่มีผลตอบแทนแน่นอน สินทรัพย์ที่มีผลตอบแทนฟิกกับสินทรัพย์เสี่ยงบ้าง แต่ทั้งนี้ทั้งนั้น เอ่อ สิ่งเหล่านี้ที่จะต้องวางก่อน จะต้องไปวางใน จะต้องไป เอ่อ เขาเรียก จะต้องไปเกี่ยวโยงเชื่อมโยงกับ เอ่อ ภาษี อ่า จะต้องไปเกี่ยวโยงเชื่อมโยงกับภาษี เพราะว่าทุกสิ่งทุกอย่างควรจะเอาไปลดหย่อนภาษีได้ด้วย อืม เพราะว่าเดี๋ยวในอนาคตเราก็จะเงินเดือนมากขึ้นถูกไหมครับ เราก็ต้องเสียภาษีมากขึ้น อ่า ฉะนั้นถ้าสมมติว่าเรา เราออมอยู่แล้ว เราก็ควรจะมีการ อ่า เอาไปลดหย่อนภาษีหรือเอาภาษีคืนได้ด้วย อ่า โอเค สินทรัพย์แรกนะครับ ที่ ที่ผมจะ จะ จะพูดถึงก็คือการออมในรูปแบบบำนาญ การออมในรูปแบบบำนาญเนี่ย ส่วนใหญ่แล้วอ่ะ ตอนนี้ที่เหมาะที่เจอเนี่ยก็จะมีแต่อยู่ในประกัน ก็จะ จะ ก็จะเห็นว่าจะมีประกันที่ออกมาขายเป็นรูปแบบบำนาญ annuity ก็คือว่าสมมติ เอ่อ หลัง หกสิบ ก็จะจ่ายเงินออกมาเป็นบำนาญต่อปีเท่านี้ เท่านี้ เท่านี้ แบบแน่นอน อย่างเช่น ผมอยากได้ เอ่อ ผมอยากได้เงินสัก เอ่อ หมื่นห้า หมื่นห้า ต่อเดือน ผมก็จะต้องไปหาบำนาญที่ ที่ ที่ให้ หมื่นห้า ต่อเดือน ก็คือต่อปีก็คือ แสนแปด อ่า ใน แสนแปด เนี่ย ก็ต้องไปดูอีกทีว่า เฮ้ย เราจะต้องออมเท่าไหร่เพื่อที่จะได้ แสนแปด เนี้ย ตอนที่เราเกษียณ ทุก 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 ทุกเดือนไปจนถึงเราอายุ เก้าสิบ อ่า แปดสิบเก้า แปดสิบห้า เก้าสิบ เนี่ย เราจะต้องมีตรงเนี้ย เพื่อ เพื่อที่ว่าทำไมถึงต้องมีตรงนี้ก่อน เพื่อที่ว่าเมื่อเราเอาไปลงสินทรัพย์เสี่ยงแล้วอ่ะ เอ่อ การที่เรามีการออมในรูปแบบ รูปแบบฟิกอยู่แล้ว รูปแบบที่มีผลตอบแทนแน่นอนเนี่ย ก็จะอุ่นใจมากกว่า ยกตัวอย่างนะครับว่า สมมติมีคน มีคนคนหนึ่ง เอ่อ แบ่งกระจายพอร์ต มีสินมีเอ่อนาย A นาย A กระจายสินทรัพย์ไปในผลตอบแทนที่แน่นอน ส่วนหนึ่งแล้วก็มีสินทรัพย์เสี่ยงส่วนหนึ่ง ส่วนนาย B มีแต่สินทรัพย์เสี่ยงอย่างเดียว และช่วงระยะเวลาตอนเนี้ย สมมติตอนนี้เลยที่มีวิกฤตอยู่เนี่ย เอ่อนาย A เขาเกษียณปีนี้เลย แต่นาย B เกษียณปีนี้เหมือนกัน แต่นาย B วางเงินในรูปแบบของสินทรัพย์เสี่ยงถูกไหมครับ ทีเนี้ย ความกังวลน่ะ ความกังวลใจอ่ะของนาย B ก็จะมากกว่า เพราะว่าตอนนี้หุ้นลงถูกไหมครับ หุ้นทุกอย่างมันลง สินทรัพย์เสี่ยงทั้งหมดมันลง ฉะนั้นเนี่ย กองทุนที่นาย B ซื้อไว้เนี่ย มันก็จะมูลค่าก็จะลดลง แล้วก็ยังไม่รู้ว่ามันจะขึ้นไปตอนไหน ซึ่งถ้าสมมุติว่านาย B ต้องการที่จะใช้เงินออกมาเนี่ย ก็อาจจะต้องขายสินทรัพย์เสี่ยงตรงนี้ออกมา แต่กลับกัน เอ่อ ใน A ใน A มีสินทรัพย์ที่มีผลตอบแทนแน่นอนด้วย และมีสินทรัพย์เสี่ยงด้วย ฉะนั้น เอ่อ ใน A ก็ยังพออยู่ได้ อ่า ใน A ยังพออยู่ได้หมายความว่า ใน A ก็ยังมีเงิน หมื่นห้าพัน ที่จะออกมา ทุกๆเดือน เอ้ย ที่จะออกมา อ่า ต่อปีเนี้ย สมมติปีเนี้ยใน A มีเงินออกมา แสนแปด ใน A ก็อาจจะไม่ต้องไปยุ่งกับสินทรัพย์เสี่ยงเลยก็ได้ ไม่ต้องขายสินทรัพย์เสี่ยงออกมา เพราะว่าใน A มี passive income ตรงเนี้ยมาอยู่แล้ว อืม แต่ทีเนี้ย เอ่อ ผมไม่เอา เอ่อ ไม่เอา เอ่อ หุ้นไปรวมด้วย เพราะว่า เพราะว่า หุ้นเนี่ยเป็นสินทรัพย์เสี่ยงสูง ซึ่งถ้าสมมุติว่าเรา เราไม่ได้ศึกษาข้อมูลอย่างจริงจัง เราไม่รู้ธุรกิจนั้นๆเป็นยังไง ก็มีโอกาสที่เราจะมีความเสี่ยง มากกว่าการซื้อกองทุนปกติอีกนะ จะมีความเสี่ยงมากกว่า อย่างแรกนะครับ มีความเสี่ยงสูงกว่า โอเค มันอาจจะได้เงินปันผล แต่เราก็ไม่รู้ว่าธุรกิจที่เราไปลงอ่ะ ถ้าสมมุติว่าเราไม่รู้ ว่าธุรกิจนั้นเป็นยังไงจริงๆ เราซื้อตามคนนู้นคนนี้บอกอย่างเงี้ย อันนั้นน่ะเสี่ยงที่สุดครับ อ่า เราก็เลยจะต้องเอาเงินโยกไปลงทุน อย่างที่สองคือที่ผมไม่เอาหุ้นมา มา มาใส่ มาใส่ในการเกษียณด้วย เพราะว่า หุ้นเอาไปลดหย่อนภาษีไม่ได้ อ่า หุ้นจะเป็นตัวเลือกท้ายๆเลย จะเป็นตัวเลือกสุดท้าย มีกองทุนรวม อาร์ เอ็ม เอฟ ใช่ไหมครับ ลดหย่อนภาษีได้ เอส เอส เอฟ ลดหย่อนภาษีได้ กองทุนรวมปกติลดหย่อนภาษีไม่ได้ แล้วก็มาเป็นหุ้น แต่ว่าผมไม่ได้เอาไปใส่ เพราะว่าอันนั้นก็จะเป็น เอ่อ เขาเรียกว่าอะไร ความมั่งคั่งที่จะ สมมติเราวางแผนไว้ว่าเราต้องออมเดือนละ เอ่อ ปีละประมาณ สามแสน แล้วกัน ถึงจะเกษียณได้ สมมตินะ เราออมปีละ สามแสน ถึงจะเกษียณได้ ถ้าเกินจาก สามแสน อันนั้นน่ะเราถึงจะเอาไปลงทุนได้ อืม เพื่อที่ถ้าสมมติหุ้นมีปัญหาขึ้นมา เราก็จะ ไม่ต้องไปอะไรกับมันมาก อืม เดี๋ยวมันก็กลับขึ้นมา คือมันลงได้แต่มันก็กลับขึ้นได้ แต่ขึ้นอยู่กับว่า เอ่อ เราจะต้องใช้เงินอันนั้นตอนไหน อ่า เดี๋ยวเรามาดูกันครับ วันนี้ผมจะมาโฟกัสในสินทรัพย์เสี่ยงก่อน อ่า เราจะมาโฟกัสในสินทรัพย์เสี่ยงก่อนว่า เฮ้ย แล้วกองทุน อาร์ เอ็ม เอฟ เนี่ย มันเป็นยังไง มันเข้าไป มันจะดูได้ มันจะไปหาข้อมูลจากไหน ในพวกเกี่ยวกับกองทุนเนี่ย เราจะรู้ได้ไงว่ากองทุนไหนมันดี กองทุนไหนมันไม่ดี ดูได้ครับ เดี๋ยวผม เดี๋ยวผมเปิดข้อมูลให้ดู อ่า เว็บนี้เป็นเว็บที่ผมใช้ประจำสำหรับการ สำหรับการวางแผน อ่ะ นี่กว่า ผม ผมข้ามไป ก็คือก่อนที่ ก่อนที่จะไปเข้า ก่อนที่จะไปเข้าว่า เอ่อ เป็นกอง เลือกกองทุนไหนดี เรามาดูก่อนครับว่า เงินของเราเนี่ย เงินของเราเนี่ย ที่ ที่เราออมเนี่ย ควรจะเท่าไหร่ดี อ่า อย่างเช่น ผมยกตัวอย่างเมื่อกี้นี้ เคสเมื่อกี้นี้ก็คือ สามหมื่น ใช่ไหมครับ สมมติเราต้อง เรา เรามีเงินเดือน สามหมื่น เรามีเงินเดือน สามหมื่น เราอยาก แล้วอนาคตเราอยากใช้ เอ่อ เงินสักประมาณ สามหมื่น แต่ว่าตอนนั้นบวกเงินเฟ้อไปมันก็จะประมาณ เจ็ดหมื่น เจ็ดหมื่น กว่า เจ็ดหมื่นสอง ทีเนี้ย ตอนนี้เรามีอยู่ สามหมื่น เราจะออมยังไงดี ถ้าสมมติยกตัวอย่างว่า เอ่อ ออมปีละ ออมปีละแค่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของรายได้ สมมตินะครับ อ่า ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของรายได้ ตอนนี้ผมอายุ สามสิบ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของ สามหมื่น ก็ หกพัน ใช่ไหมครับ หกพัน หกพัน เอ่อ หกพัน คูณ สิบสอง ก็ เจ็ดหมื่นสอง อ่า เจ็ดหมื่นสอง ตอนนั้นเนี่ย ผมจะมีเงิน เงินเดือนอยู่ที่ เงิน เงินสินทรัพย์ทั้งหมด อันนี้คิดผลตอบแทนเฉลี่ย แปดเปอร์เซ็นต์ เดี๋ยวเราจะไปดูกันว่า แปดเปอร์เซ็นต์ เนี่ยมันจะมาจากไหน แต่ผลตอบแทนเฉลี่ยเนี่ย <coughs> จะมาจากการที่เราไปซื้อ เอ่อ พวกผลตอบแทนของกองทุนน่ะ ที่ ที่เขาเก็บเรคคอร์ดมาว่าค่าเฉลี่ยของผลตอบแทนของกองทุนนี้ นี้ เอ่อ นั้นๆเนี่ยมันเป็นเท่าไหร่ อ่า จะเห็นว่าถ้าผมออมเท่านี้ เจ็ดหมื่นสอง พัน อ่ะ ต่อปี อ่า เนี่ยผมใส่ เจ็ดหมื่นสองพัน ต่อปี เดี๋ยวผมแป๊บนึง เจ็ดหมื่นสองพัน ต่อปี แล้วทุกๆ ห้า ปีผมเพิ่ม เพิ่ม เพิ่มเงินออมขึ้นเป็น ยี่สิบ อีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ก็คือทุกๆ ห้า ปีจะเพิ่มเงินออมอีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ อ่า ผมก็จะได้ตอน หกสิบ ผมก็จะมีเงินอยู่ สิบสอง ล้าน <coughs> สิบสอง ล้านนี้เป็น สิบสอง ล้านที่คาดว่าจะได้ อ่า จาก จากการลงทุน จากการลงทุน อ่า แล้วก็จะได้ลดหย่อนภาษีด้วย ภาษีคืน ภาษีคืนตรงนี้ ภาษีคืนตรงนี้ขึ้นอยู่กับ เอ่อ เอ่อ ฐานภาษีของเราว่าเราต้องเสียเท่าไหร่ อย่างเช่นถ้าเงินเดือน สามหมื่น เนี่ย มันก็จะอยู่ที่ราวๆ เอ่อ สิบเปอร์เซ็นต์ อ่ะ อยู่ที่ราวๆแค่ สิบเปอร์เซ็นต์ สิบถึงห้าเปอร์เซ็นต์ อืม สิบ สิบถึงห้าเปอร์เซ็นต์ ฉะนั้นเนี่ย อย่างน้อยๆเราก็ยังได้ภาษีคืนมาและอ่า ก็คือการที่เราลงเงินไปเนี่ย เจ็ดหมื่นสองพัน เนี่ย อย่างแรกเลยที่เราได้อะ คือภาษีคืน ซึ่ง เจ็ด เจ็ดหมื่นสองพัน เราได้ภาษีคืน สิบเปอร์เซ็นต์ คือ เจ็ดพันสองร้อย ถูกไหมครับ แสดงว่าเท่ากับเราได้เอ่อ เขาเรียกผลตอบแทนจากการลงทุนแล้วนะ มันมันถ้าตีเป็นผลตอบแทนจากการลงทุนก็ได้นะ เพราะว่า คือยังไงเราก็ต้องเสีย ถ้าเราไม่ลงทุนแบบนี้เราต้องเสียภาษีอยู่แล้วถูกไหมครับ แต่ถ้าเราลงทุนไปเท่ากับว่าเราไม่ต้องเสียเงินส่วนนี้ก็เท่ากับมันเป็นกำไรของเรา อ่า เจ็ดพันสองร้อย เอา เจ็ดพันสองร้อย บวกกับ แปดเปอร์เซ็นต์ เจ็ดพันสองร้อย บวกกับ แปดเปอร์เซ็นต์ ก็จะอยู่ที่ราวๆ สิบแปดเปอร์เซ็นต์ ปีหนึ่งเราก็จะได้ผลตอบแทนเฉลี่ยราวๆ สิบแปดเปอร์เซ็นต์ อืม ฉะนั้นเนี่ย ฉะนั้นเนี่ย เอ่อ สิบสองเปอร์เซ็นต์ น่ะ จะเห็นว่า ถามว่ามันพอไหม มันไม่พอ มันไม่พอ อ่า เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยวเอาให้ เดี๋ยวเอาสไลด์ขึ้นให้ใหม่ มันไม่พอ เพราะว่า เพราะว่าเราต้องการเงิน ยี่สิบหก ล้าน เราต้องการเงิน ยี่สิบหก ล้าน หรือเราต้องการ passive income อยู่ที่ เจ็ดหมื่น อืม เจ็ดหมื่น กว่า ตีเป็นต่อปีที่เราต้องเบิกออกมาเนี่ย คือ แปด แปดแสน กว่าบาท ซึ่ง แปดแสน กว่าบาทเนี่ย สิบ กว่าล้านไม่พอ อืม สิบ กว่าล้านไม่พอ มันจะ มันจะไม่ถึง อ่า เดี๋ยวผม ผมยกตัวอย่างนะ แปดแสนเจ็ด อ่า แปดแสนเจ็ด อันนี้ต้องเป็นกรณีที่ มัน แปดเปอร์เซ็นต์ ตลอดเหมือนกันนะ แต่ว่าหลังจาก หกสิบ เนี่ย ยังไงเราก็ต้องลด ลด เขาเรียกว่าอะไร ลดความเสี่ยงลงมา อืม เราอาจจะไปอยู่ในสินทรัพย์เสี่ยงมากไม่ได้ เพราะว่าเงินที่เราอยู่ในทั้งหมดเนี่ยคือ อาร์ เอ็ม เอฟ ถูกไหมครับ เวลา อาร์ เอ็ม เอฟ พอมันถึง ห้าสิบห้า เนี่ยมันถอนออกมาได้แล้ว แต่ว่าเราวางไว้ก่อน พอเราเกษียณ หกสิบ ปุ๊บ เราจะต้องมาจัดพอร์ตใหม่ อืม เพื่อที่จะให้ผลตอบ เอ่อ ความเสี่ยงลดลง ฉะนั้นเนี่ย สิบ ล้าน สิบ กว่าล้านเนี่ย มันจะไม่พอ มันจะไปหมดตอนอายุ แปดสิบ ซึ่ง เอ่อ พออายุ แปดสิบ เนี่ย ความเสี่ยงก็คือว่าถ้าสมมติอายุ แปดสิบ แล้วเงินหมด หรือเงินหมดก่อนอายุ แปดสิบ เราจะทำยังไง อันเนี้ยคือปัญหาที่ ที่จะต้องแก้ไข ฉะนั้นเนี่ย เอ่อ ถ้ามีโอกาส ถ้าเรามีกำลังมากพอที่เราจะออมเพิ่ม จาก อ่า สามหมื่น มัน ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ใช่ไหมครับ ถ้าเราออมไปสัก เอ่อ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของรายได้ของเรา อย่างเช่น ถ้าสมมุติเราออม เอ่อ เก้าพัน สมมตินะ เก้าพัน เก้าพัน ก็ แสนแปด ถูกไหมครับ ถ้าสมมุติเราออมแสนแปด ออมไปเรื่อยๆ รายได้เราเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ ก็มีโอกาสพอ มีโอกาสพอ เราอาจจะไม่ต้อง เราอาจจะไม่ต้องมีเงินถึง เอ่อ พูดนะ เราอาจจะไม่ต้องมีเงินถึง ยี่สิบหก ล้านก็ได้ ก็ได้ เราออมจากที่เราจะต้องออมต่อปีด้วยนะ จากที่เราจะต้องออมต่อปีเนี่ย ต่อปีเนี่ยคือ แปดแสนเจ็ด ใช่ไหมครับ แปดแสนเจ็ด ที่เราจะต้องออมต่อปี เราเหลือออมต่อเดือนแค่ แสนเดียว อืม เราเหลือออมต่อเดือนแค่แสนเดียว คือ คือ คือที่ผมให้ทำตรงนี้ก่อน เพื่อที่จะให้เรารู้ว่า เพื่อที่จะให้เรารู้ว่า เอ่อ เราจะต้องใช้เงินอะไรยังไงเท่าไหร่ อันนี้คือเป็นตัวเลขที่ไม่ได้ใส่สินค้าอะไรลงไป ไม่ได้ ไม่ได้เอาเงินไปออมอะไรเลย คือ คือไม่ได้เอาเงินไป เอ่อ วางไว้ในสินทรัพย์ที่มีผลตอบแทนมาก มากเลย คือ คือฝัง ฝังดินน่ะ อารมณ์อย่างนี้ดีกว่า เอาฝังดินไว้เรื่อยๆ ต้องใช้ ยี่สิบหก ล้าน แต่เรา มีสินค้า บางอย่างที่มันช่วยเราได้ เราก็จะเอาไปลงทุน อย่างเช่นเนี่ย เนี่ย ก็คือเราก็จะทยอย ทยอยออกมา อ่า อย่างสมมติ สมมตินะ ถ้าเป็น หนึ่งล้านเลยก็ได้ ถ้าเป็น หนึ่งล้านนะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้น ตัวเลขเนี้ยก็เป็นตัวเลขแค่ คร่าวๆที่เราคาดหวังว่ามันจะได้เท่านี้ ถ้าสมมติว่า เอ่อ เรา มีโอกาส ที่จะลงทุนเพิ่มเติม ก็ทำได้เลย แล้วก็ แล้วก็ไฟล์เนี้ยเดี๋ยวผมจะเอา แนบไว้ในลิงก์ด้วย แนบไว้ใน แนบไปกับ เอ่อ วิดีโอ แนบ แนบไว้กับคลิปนะครับ ก็คือว่าเดี๋ยวจะไว้ในคอมเมนต์ ให้ไปลองเล่นดูว่า เฮ้ย ตอนนี้เราอายุเท่านี้เราก็ใส่อายุไปใช่ไหมครับ ว่าเราอายุเท่าไหร่ เราอยากจะออมเงินเท่าไหร่ต่อปี อ่า ก็ใส่ เอาเทียบกับ เทียบกับรายได้ของเรานะ เทียบกับรายได้ของเรา แล้วฐานภาษีของเราเท่าไหร่ เพื่อที่เราจะได้เงินคืนภาษี อ่า อย่างแรก สเต็ปแรกก็คือไปดู อาร์ เอ็ม เอฟ อ่า เดี๋ยวเราจะไปดูสินค้ากันว่า อาร์ เอ็ม เอฟ เนี่ยมันมีอะไรบ้าง อ่า แล้วก็ดูยังไง อ่า อันนี้เป็นเว็บ Wealth Magic ครับ Wealth Magic ก็ เข้าไปดู ที่ Fund Performance นี่เข้าเว็บ Wealth Magic ใช่ไหมครับ แล้วก็เข้าข้อมูลการลงทุน แล้วก็เข้าไปดู Fund Performance จะเห็นว่ามันก็จะมีกองทุนให้เราเลือกเต็มไปหมดเลยครับ เราก็เข้าไปดู เอ่อ อาร์ เอ็ม เอฟ เนี่ย กองทุน อาร์ เอ็ม เอฟ มีอะไรบ้าง เอาตั้งแต่เอาผลตอบแทนระยะยาวตั้งแต่จัดตั้งเลย มีตัวไหนที่ดีบ้าง แต่ตรงเนี้ยก็คือว่า เอ่อ ถ้าใคร ถ้าพี่น้องคนไหนอยากดูแล้วก็ เอ่อ พอ พอดู พอดูเป็นอย่างเงี้ย ก็คือ ก็คือเข้าไปดูได้เลยครับ อย่างเช่น สมมติผมอยากดูตัวนี้ ว่าเขาไปลงทุนอะไร ก็เปิดเข้าไปดู แล้วก็เข้าไปดูในข้อมูลสำคัญการลงทุนเนี่ย ข้อมูลชี้ชวน อ่า ไปดูข้อมูลชี้ชวนนี้เป็นกองทุนของบัวหลวง ก็เขาเอาไปลงทุนอะไรบ้างอะไรเงี้ยครับ ก็จะมี เขาก็จะมีบอก มีความเสี่ยงอะไรบ้าง มีค่าธรรมเนียมเท่าไหร่บ้าง อ่า ผลตอบ ผลตอบแทน ผลตอบแทนในระยะตั้งแต่จัดตั้งก็คือ สิบสองเปอร์เซ็นต์ อะไรเงี้ย อืม ดูได้ ไปดูได้ แต่ว่าการกระจายความเสี่ยงอ่ะ มันก็จะ เอ่อ ถ้าสมมติว่าจะซื้อเนี่ย มันจะต้อง เอ่อ คอม เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ อืม มีความซับซ้อนนิดนึง ต้องมีคนที่ช่วยเราที่จะดูว่า เฮ้ย อันไหนมันดีบ้าง อันไหนมันอันนี้บ้าง เดี๋ยวไว้ผมจะคัด คัดกองทุนมาว่า เฮ้ย ก็ถ้าสมมุติว่าจะซื้อ อาร์ เอ็ม เอฟ เนี่ย เราควรจะซื้อ ตอนนี้เราควรจะซื้อกองทุนแบบไหนดีอะไรเงี้ย เพราะว่ามันจะต้องมีทั้งกองทุนตราสาร เอ่อ กองทุนในหุ้น กองทุน เอ่อ ต่างประเทศ แล้วก็กองทุนตราสารหนี้ด้วย อืม ซึ่งเดี๋ยวมันจะลึกเกินไป เอาแค่ว่า เอาแค่ว่า เอาแค่ว่าเราคำนวณ เราคำนวณเป้าหมายแล้วว่า เรา เราคำนวณเป้าหมายแล้วว่า เราจะต้องออมเท่าไหร่ก่อนดีกว่า อืม แล้วเดี๋ยว เดี๋ยวพวก อาร์ เอ็ม เอฟ เนี่ย หรือ หรือพวกกองทุนต่างๆเนี่ย เราลองเข้าไปเล่น แล้วถ้าสมมติ เอ่อ พี่น้องคนไหนสงสัยว่า เฮ้ย มันเป็นยังไงอะไรยังไง เดี๋ยวผม เดี๋ยวผมจะทำคลิปขึ้นมาที่เป็นคลิปแยกออกมาว่ากองทุนไหน กองทุนไหนดี กองทุนไหนดีบ้าง กองทุนไหนควรจะทำ เพราะว่าแต่ละคนจะมีความเสี่ยงที่ไม่เหมือนกัน อืม แต่ละคนจะมีความเสี่ยงที่แตกต่างกัน ขึ้นอยู่กับช่วงอายุด้วย อย่างเช่นผมอายุสามสิบ ผมจะ ผมจะ เอ่อ ผมอายุสามสิบ ผมจะรับความเสี่ยงได้สูงหน่อย ผมก็จะเอาไปซื้อสินทรัพย์ที่เสี่ยงมากหน่อย แต่ว่าถ้าสมมุติว่าคนที่ ห้าสิบ แล้ว หรือ สี่สิบ ปลายๆแล้ว กำลังอีก สิบ ปีใกล้จะเกษียณเนี่ย ก็อาจจะต้องจัดพอร์ตคนละแบบ แต่อันเนี้ยต้องไปให้ผู้ เอ่อ ผู้เชี่ยวชาญนะ คือ คือควรจะมีผู้เชี่ยวชาญในการที่จะ ในการที่เราจะลงทุนเนี่ยคอยแนะนำ อืม หรือเราก็ศึกษาเองก็ได้นะ มี มีคลิปเดี๋ยวผม เดี๋ยวผมจะ เดี๋ยวผมจะทยอยหาคลิป คลิปให้ครับ แล้วส่งเข้าไป อ่า โอเค ก็วันนี้ก็เราได้รู้ในเรื่องของว่า เฮ้ย เราจะต้อง เราได้รู้ถึงเรื่องของว่า เราจะต้อง เราจะมีเงินเท่าไหร่ เอ่อ ในอนาคต ถ้าสมมุติว่าเราลงทุนด้วยจำนวนเงินเท่านี้ นะฮะ แล้วมันเพียงพอไหม พี่น้องก็ลองเอาไปปรับใช้ดู เดี๋ยวผมจะเอาไอ้ไฟล์ Excel เนี่ยส่งไปให้ดูว่า ว่า แล้วก็เอาลองไปเล่นกันว่า เฮ้ย เราใส่เงินไปเท่านี้ เราจะได้ผลตอบแทนประมาณเท่าไหร่ ก็เดี๋ยวลองดูครับ ลองดู ก็วันนี้ก็กินเวลามาพอสมควรครับ เอ่อ โอเค ก็เดี๋ยว อี พี หน้าก็น่าจะเป็น อี พี ที่ต่อจากอันนี้อีก เพราะว่าเรายังมีสินทรัพย์ที่มันเป็นสินทรัพย์แบบ แบบออมในรูปแบบบำนาญเนี่ย ที่ ที่หลายคนไม่ค่อยรู้ว่ามันมีด้วย แต่ว่ามันมีครับ แล้วมันก็ลดหย่อนภาษีได้ด้วย เดี๋ยวจะเอามาพูดถึง ถึงบำนาญใน ใน อี พี หน้า ใน อี พี ถัดๆไป เพราะว่าอยากให้ทุกคนรู้ แต่ว่าการที่จะรู้ในช่วงสั้นๆ อาจจะ อาจจะยากนิดนึง แต่ว่าถ้าเราศึกษาไปเรื่อยๆ คือเราจะได้แน่นอนครับ แล้วเราก็จะเกษียณได้อย่างมีความสุขแน่นอน โอเคครับ สำหรับวันนี้ผมก็ขอลาทุกๆท่านไปก่อนครับผม สำหรับวันนี้พบกันในวันจันทร์หน้านะครับ สองทุ่มเวลาเดิมกับผม All About Your Money เช่นเคยครับ ธนภัทร ราศีสุด สำหรับวันนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ